สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับวิชาบูรณาการชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ คุณครูชื่อคุณครูภูมินฤทธิ์อินทรสอนหรือคุณครูบอยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูบอยจะพาเริ่มต้นนะครับ เรียนรู้ในหน่วยที่สองนั่นก็มีชื่อว่าหน่วยเรื่องสัญญาหน้าฝนนั่นเอง ก่อนหน้านี้เรื่องงานใบตองก็ได้จบไปแล้ว และนักเรียนทุกคนก็ได้ส่งงานกันเกือบทุกคนแล้วนะครับอ่าสำหรับในหน่วยที่สองนะครับ สัญญาหน้าฝน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลย
เอาละครับนักเรียนเรามาเรียนรู้นะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับของวิชาบูรณาการซึ่งอยู่ในหน่วยสัญญาหน้าฝนนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นั้นมีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องสัญญาหน้าฝนนะครับ ข้อหนึ่งนะครับนักเรียนสามารถ อธิบายความหมายของฝนได้นะครับ ข้อสอง นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะการเกิดฝนได้ ข้อสาม นักเรียนสามารถ อธิบายลักษณะท้องฟ้าก่อนฝนตกได้นะครับสิ่งที่เราจะได้เรียนกันในสองชั่วโมงนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับสไลด์ใหม่กันเลยครับ ครับเริ่มต้นจากความหมายของฝนนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ความหมายของฝน นะครับก่อนที่คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของฝนนั้นเราไปดูภาพนี้กันดีกว่าครับ สำหรับภาพนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างครับ ไหนลองนึกคำตอบให้คุณครูบอยฟังนะครับ นึกถึงอะไรบ้างครับเพราะฉะนั้นตอบพร้อมกันเลยนะครับก็คือฝนใช่ไหมครับฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าแล้วก็มาโดนหลังคานะครับ ทีนี้เราไปดูอีกหนึ่งภาพนะครับ นั่นก็คือภาพฝนตกเหมือนกัน ไหนมีเด็กๆคนไหนชอบฤดูฝนไหมครับ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเอาละครับเราไปดูความหมายของฝนกันดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ ความหมายของฝนนะครับ ฝนนะครับเป็นการตกของน้ำจากฟ้านะครับนักเรียน ฝนเม็ดเล็กๆเนี่ยจะมีรูปเกือบเป็นทรงกลม นักเรียนนึกออกไหมครับ ฝนเม็ดเล็กๆเนี่ยนักเรียนเคยสังเกตไหมครับทีนี้ครูจะให้นักเรียนสังเกตดูนะครับตอนฝนตกจะมีลักษณะเกือบเป็นทรงกลมแต่ไม่เหมือนทรงกลมนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนเม็ดฝนที่ใหญ่ขึ้นมา ก็จะมีรูปร่างที่ค่อนข้างแบน เขาก็เปรียบที่คล้ายกับอะไรรู้ไหมครับ คล้ายกับแฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง นะครับ ส่วนเม็ดที่ใหญ่มากๆ นั้นเขาบอกว่าจะมีรูปร่างคล้ายกับร่มชูชีพนะครับ ใช่หรือเปล่า นักเรียนลองสังเกตตอนฝนตกนะครับ ว่าใช่หรือเปล่า แล้วก็ใช้จินตนาการของเรา เอาละครับ นี่ก็คือความหมายของฝนนั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปพบกับสไลด์ต่อไปกันเลยนะครับ เอาละครับ มาต่อกันที่สไลด์นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะครับ นักเรียนกับท้องฟ้าก่อนการเกิดฝนตกนะครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าท้องฟ้าเนี่ยก่อนฝนจะตกจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับอ่า นักเรียนคนไหนรู้แล้วครับอ่า คิดคำตอบแล้วก็ตอบมาเลยนะครับ ตอบพร้อมกันกับคุณครูบอยเลยนะครับอ่า ถ้าท้องฟ้าก่อนฝนจะตกนี้มันเป็นลักษณะอย่างไร มีลักษณะสีไหนนะครับ ทีนี้เราไปดูภาพนี้กันดีกว่านะครับ ไปเลยครับ จากภาพนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่าภาพนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างครับ ตอบมาเลยนะครับคุณครูบอยก็สังเกตอะไรนะครับหนึ่งท้องฟ้านะครับ แล้วก็สีลักษณะของท้องฟ้าที่เปลี่ยนไปใช่ไหมครับ ลักษณะของสีท้องฟ้าที่เปลี่ยนไปก็จะมีลักษณะที่สีเทาเข้มนะครับอ่าแล้วก็มีสีเทาปกติสลับกันไปเล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนมากท้องฟ้าที่คลึ้มเนี่ยจะมีลักษณะที่เยอะกว่านะครับอ่ะเราไปดูอีกภาพหนึ่งนะครับอ่าอันนี้คือ ภาพที่ชัดเจนมากเลยนะครับ เกี่ยวกับท้องฟ้าดูนะครับนักเรียนลักษณะท้องฟ้าที่ให้ดูจะเป็นลักษณะที่คลึ้มมากเลยนะครับ นั่นหมายความว่าท้องฟ้าเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วว่าฝนกำลังจะตกมาแน่นอนเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปดูอีกหนึ่งภาพกันดีกว่านะครับอ่า นี่นะครับ อันนี้ก็คือกำลังจะตกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ลักษณะท้องฟ้าที่สามภาพคุณครูบอยเอามาให้นักเรียนดูจะมีลักษณะที่คล้ายกันใช่ไหมครับอ่าหนึ่งหลักการสังเกตจากสีของท้องฟ้า สองสังเกตจากแดดก็จะไม่มีเท่าไหร่นะครับ ที่เป็นสัญญาณว่าฝนก็กำลังจะตกแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูนะครับว่า เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ นักเรียนรู้ไหมว่ากลุ่มก้อนเมฆที่มีรูปร่างลักษณะต่างๆ นอกจากจะสวยงาม ที่กระตุ้นจินตนาการแล้ว รู้หรือไม่ว่าลักษณะของเมฆ ยังสามารถบ่งบอกลักษณะ อากาศได้ด้วยเช่นกันนะครับนักเรียน นะครับ เช่น ก้อนเมฆไม่มีสีเทาเข้ม ก็หมายความว่า อากาศปลอดโปร่งสดใส นะครับ หรือ ก้อนเมฆที่มีสีเทาเข้มดังภาพที่คุณครูบอยเอามาให้ดูใช่ไหมครับ แน่นอนอยู่แล้วว่า ต้องเตรียมรับความชุ่มฉ่ำจากฝนที่จะตกลงมาด้วยนะครับ นี่ก็คือลักษณะท้องฟ้าก่อนการเกิดฝนตกนั่นเองนะครับ เอาล่ะครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าลักษณะท้องฟ้าแบบนี้นะครับ ทำไมถึงเป็นลักษณะก้อนเมฆที่เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูเกร็ดความรู้กันดีกว่านะครับ นักเรียนอ่า เขาบอกว่าที่นักเรียนเห็นสามภาพนี้นะครับ นักเรียนสังเกตนะครับว่าจะมีลักษณะที่ก้อนเมฆใช่ไหมครับ เป็นลักษณะที่แผ่นใหญ่ต่อกันนะครับ ทีนี้ก้อนเมฆชนิดนี้นะครับเขามีชื่อด้วยนะครับนักเรียน เดี๋ยวคุณครูบอยจะบอกนะครับว่าชื่อของเขาก็คือชื่อว่าเมฆคิวมูโลนิมบัสนะครับ เป็นเมฆที่ทำให้เราสามารถบ่งบอกสภาพอากาศได้นะครับ ว่าอากาศลักษณะนี้จะมีลักษณะที่ อากาศที่รุนแรงนะครับ เช่นลมกระโชก ฟ้าแลบฟ้าผ่า ฝนตกหนักแน่นอนนะครับ ก็เพราะสาเหตุที่ว่าเมฆชนิดนี้แหละครับ ก็คือเมฆคิวมูโลนิมบัสที่นักเรียนได้อ่านกันนะครับ เป็นเมฆที่ ทำให้ท้องฟ้านะครับ เกิดอากาศสภาพอากาศที่รุนแรงได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไปดูภาพที่ชัดเจนกันดีกว่านะครับ อ่านักเรียนสังเกตไหมครับอ่าครูมีลูกศรให้ดูด้วย นี่แหละครับก็คือเมฆชนิดที่ว่าคิวมูโลนิมบัสนะครับ เป็นเมฆที่ ค่อนข้างที่จะเป็นแผ่นใหญ่ต่อๆกัน นั่นคือเป็นสัญญาณที่จะทำให้สภาพอากาศเกิดความรุนแรงนะครับ เกิดลมกระโชกแรงด้วยนะครับอ่านี่ก็คือ ทั้งหมดลักษณะท้องฟ้าก่อนการเกิดฝนนะครับ ทีนี้ เราจะไปพบกับสไลด์ต่อไปนะครับ ไปดูครับ มาต่อกันนะครับนักเรียนกับสไลด์นี้นะครับ สไลด์นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น เราไปดูกันเลยนะครับ วัฏจักรนะครับของการเกิดฝนนะครับ นักเรียนทราบไหมครับว่า ฝนนั้นมีวัฏจักรอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากตรงไหนและสิ้นสุดตรงไหน และมีอะไรมาเป็นปัจจัยในการทำให้เกิดฝนตกบ้างนะครับ ถ้ายังไม่รู้เราไปเรียนรู้กับ แผนภาพที่ครูบอยจะนำเสนอนักเรียนนะครับ นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ฝนตกนะครับเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรของน้ำนะครับนักเรียน นักเรียนรู้ไหมครับว่าที่ฝนต้องตกเพราะว่าไอน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆ เช่นที่ไหนบ้างครับ คลอง ใช่ไหมครับ ที่ไหนอีกครับ แม่น้ำ ทะเล และมหาสมุทรนะครับ เมื่อมันโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์ ก็เลยระเหยนะครับ ลอยขึ้นไปบนอากาศ ดังรูปภาพนะครับ ที่ลอยขึ้นไปบนอากาศนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อไอน้ำนะครับ ไปเจอกับความเย็นบนอากาศ มันก็จะเปลี่ยนแล้วก็กลายเป็นละอองน้ำนะครับ เมื่อกลายเป็นละอองน้ำเรียบร้อย พอละอองน้ำมารวมตัวกัน ก็จะกลายเป็นก้อนเมฆนะครับ ที่เราเห็นกันบนท้องฟ้านะครับ นักเรียน พอก้อนเมฆลอยสูงขึ้น สูงขึ้นนะครับ ละอองน้ำก็จะยิ่งเกาะตัวกันมากขึ้นนะครับ เมื่อเกาะตัวกันมากขึ้น ก็จะกลายเป็นหยดน้ำนั่นเอง เมื่อหยดน้ำนะครับ มารวมตัวกันเยอะมากขึ้น หยดน้ำก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ จนทำให้พยุงอยู่บนไม่ไหวบนท้องฟ้านะครับ ก็เลยลอยต่ำลงมาต่ำลงมานะครับ เรื่อยๆนะครับ เมื่ออากาศพวกนี้นะครับ พยุงกลุ่มหยดน้ำพวกนี้ไม่ได้ไม่ไหว ก็กลายตกเป็นฝนอย่างที่นักเรียนเห็นนั่นเองนะครับ เมื่อตกมาเยอะๆนะครับ ฝนก็จะไหลลงสู่ น้ำฝนก็จะไหลลงสู่ที่ไหนบ้างครับ ลำคลองนะครับ ที่ไหนอีกบ้างครับ แม่น้ำใช่ไหมครับ แล้วก็ทะเล และรวมถึงมหาสมุทรด้วยนะครับ นี่ก็คือวัฏจักรนะครับของฝนก็จะวนเวียนเป็นเช่นนี้นะครับ ไม่สิ้นสุดนะครับ นี่ก็คือวัฏจักรของการเกิดฝนนั่นเองนะครับ นักเรียนเข้าใจไหมครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนดูคลิปซ้ำๆนะครับ อ่าสำหรับคลิปเกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรการเกิดฝนก็จบแล้วนะครับ เราไปดูสไลด์กันต่อไปได้เลยนะครับ นักเรียนครับ ไปครับอ่ามาถึงสไลด์นี้แล้วนะครับ เป็นสไลด์สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นสไลด์อะไรใช่ไหมครับ เป็นสไลด์เกี่ยวกับเรื่องการสั่งงาน การให้นักเรียนทำใบงาน ใบงานของครูบอยวันนี้ไม่เยอะนะครับ อ่า เป็นใบงานนิดเดียวเอง ใบงานที่คุณครูจะสั่งก็คือว่าให้นักเรียนนะครับ ออกแบบวัสดุ อ่า ขอโทษนะครับ ให้นักเรียนออกแบบวัฏจักรนะครับ ของฝนใส่ในกระดาษ เอ สี่ พร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะครับ โดยคุณครูจะปริ้นใบงานให้เรียบร้อย และแนบลิงก์ใบงานไปกับ ไลน์กลุ่มแต่ละห้องด้วยนะครับ สำหรับนักเรียนบางคนอาจจะมีคำถามว่าครูครับ ผมสามารถค้นคว้าสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตได้ไหมครับ เกี่ยวกับวัฏจักรของฝนได้เลยครับ นักเรียนสามารถสืบค้นคว้านะครับ เกี่ยวกับวัฏจักรของฝนในแหล่ง สืบค้นที่อินเทอร์เน็ตหรือ Google อะไรก็ได้นะครับ ขอให้นักเรียนค้นคว้าได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็นำเสนอออกแบบใส่ ใบงานที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะครับอ่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องความหมายของฝน และก็ลักษณะท้องฟ้าก่อนการเกิดฝนนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือวัฏจักรของฝนนะครับ นักเรียนบางคนก็เข้าใจ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจ นักเรียนก็สามารถเปิดดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ และก็สำหรับคนนักเรียนที่ สำหรับนักเรียนที่ยังไม่มีเวลาเข้ามาเรียนเข้ามารู้นะครับ ก็ช่วงว่างๆของพ่อกับแม่ก็สามารถนะครับ เข้ามาเรียนรู้ได้เลยแล้วก็ทำงานนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ ครูบอยก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง สัญญาหน้าฝนในชั่วโมงนี้นะครับ พบกันในชั่วโมงหน้านะครับครูบอยไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ